ก งั้นเดี๋ยว
คือ ถ้าใครไม่อยู่กรุงเทพสองวันนี้ไม่รู้เลยนะว่ากรุงเทพเคยเย็น
เออมาเร็วไปเร็ว
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวต้องหาแฟนให้พี่ต้นแล้วล่ะ
อ่า เดี๋ยวไม่ต้องหา
แฟนที่แปลว่าพัดลม
อ๋ออ่าอ่าไหนไหนแนะนำมาซิอ่าอันไหนน่าสนใจ
เออ นี่ไง พัดลมยักษ์จัมโบ้แฟน
อ่า
เอาแบบจัมโบ้แฟนเอาจัมโบ้ไปเลยค่ะ
โอ้จัมโบ้เลยเหรอ โอ้โห
นี่เห็นไหมนี่ดูพัดลมยักษ์นะคะ การใช้งานในพื้นที่นะคะก็เรียกว่า
อ๋อเออเออ
Jumbofan คิดค้นและสร้างนวัตกรรมทางด้านพัดลม โดยผลิตพัดลมเพดานยักษ์เข้ามาตอบสนองความต้องการ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่ติดตั้งบนหลังคาแบบนี้นะคะ
ฮะ
และสถานที่ต่างๆ ทั้งในโรงงานอุตสาหกรรม โกดังสินค้า โรงเรียนโดมกิจกรรม โรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ วัดสถานปฏิบัติธรรม สามารถสร้างลมครอบคลุมพื้นที่อย่างทั่วถึง
ฮะ
หนึ่งตัวเนี่ยสามารถสร้างลมได้ปริมาณเทียบเท่ากับพัดลมขนาดเล็ก ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะ มีระบบอินเวอร์เตอร์ทำให้ประหยัดพลังงาน และมีปุ่มตัดวงจรการทำงานทางไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับนี่ไม่อยากจะบอกเลยที่ Top News เราก็ใช้นี่
ใช่
Jumbofan เนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ
เออนะฮะอ่ะ สนใจสนใจติดต่อไปที่ไหนครับ
ติดต่อได้เลยหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดสองนี่ห้าสองสี่ห้าหกห้าห้า
ค่ะ
แล้วจะอาจจะเย็นใจไม่ร้อนเหมือนฟังข่าวเมื่อกี้ใช้ Jumbofan กันนะครับอ่ะเราพักกันสักครู่แล้วกลับเข้ามาในช่วงต่อไปกันครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ